มันก็ไม่เหมือนเดิมเพราะว่าทางรัฐเขาบีบบังคับให้เหลือที่หน่อยครับ ให้เท่าแก่เขามาเอา ก็ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาซื้อพันธุ์ทุกอย่าง
ปีหนึ่งลงทุนลงทุนเท่าไหร่นี่
ก็ยังขั้นต่ำกว่าสี่หมื่นนะครับ มันก็ไม่เหมือนเดิมเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำข้าวเนี่ยเราย้ายไปนู่นก็จะมีสารเคมีติด
คืออย่างปีนี้ปลูกอยู่ตรงนี้
ก็ปีหน้าก็ย้ายเข้าไปป่าข้าวโพด
มีคนเขียนให้ผิดเสมอปลายใช่ไหมคะ
อย่างก็เข้าลายที่ชื้นๆหน่อยเราจะชอบ ถ้านี่มันชื้นก็คงไม่ค่อยดีอันนี้จะชื้นหรือไม่ชื้นก็ต้องทำที่เดิมเพราะว่าจะทำอย่างก็เมื่อก่อนไม่ได้แล้ว
บางพันธุ์มันก็เลยไม่ได้ปลูกในที่ที่เหมาะสม
ไม่ได้ปลูกเลยที่ไม่ไม่เหมาะเลยนี่ก็บำพานี้ ไม่ไม่ออกรวงเลยนะ
ที่ไม่เหมาะสมอ่ะ
ที่ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยไม่ไม่ออกรวงเลย มันก็ต้องไป
เพราะว่าเราทำข้าวน้อยบางทีถ้าเกิดข้าวไม่ดีเราก็ต้องซื้อกินนะซื้อข้าวซื้อผักซื้อทุกอย่าง
มันจะต่างจากเมื่อก่อนที่เราทำไร่หมุนเวียนแล้วเราปลูกได้ทุกอย่างอย่างนี้เหรอ
ต่างกันครับ
ป่ามันก็มันจะเยอะกว่านี้แล้วมันจะดีกว่านี้ต้นไม้ก็หลายชนิดกว่านี้
จะไม่ได้เป็นภาพของพืชเชิงเดี่ยวแบบนี้
ครับ
แต่จะกลายเป็นพื้นที่ป่าแทน
เป็นพื้นที่ป่าแทนป่านี้ก็เมื่อก่อนเนี่ยช่วงที่เป็นไร่หมุนเวียนเป็นไร่ซากจะมีอาหารหลากหลายจะมีผลไม้ป่าก็มีแล้วก็พืชที่เรากินหัวมันก็มีมีหลายอย่างอยู่
อุชงละชัย มีความหวังว่าในที่ดินทำกินให้มั่นคง แล้วก็วิถีวัฒนธรรมดั้งเดิมของเราให้กลับมาอย่างยั่งยืนนะคะคือไร่หมุนเวียน คือไร่ดั้งเดิมของเราอะค่ะให้กลับมา